เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย โชคดีที่เรายังมีลมหายใจ ให้ ได้ลุกขึ้นมาทักทายกัน ให้ปฏิบัติ ให้ได้ใช้ลม นะให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชีวิตเรา ถ้าผู้ที่มีสติกับลมหายใจ เข้าออกอยู่ตลอดเวลาผู้นั้นคือผู้ที่มี สติสัมปชัญญะอยู่เสมอสติปัญญาญาณเสมอ ทำให้เราไม่สะสมสังขารใหม่ หรือไม่สะสมหนี้ใหม่ ไม่ สะสมความคิดจิตตสังขารใหม่นั่นเอง แล้วขณะที่เราอยู่กับลมเราได้กำจัดสังขารเก่า หนี้เก่าเจ้ากรรมนายเวรเก่านะคะให้หมดไปหมดไปหมดไป จึงทำให้เราอิสระจากทุกข์ก็ด้วยการ กระบวนการนี้เองนะคะ กระบวนการที่ลมเข้าไปเขย่ากระทุ้งกระแทกกิเลสที่อยู่ภายในร่างกาย ให้หลุดร่อนออกมาเป็นเวทนาเป็นความรู้สึก เป็นความเจ็บปวดเป็นโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละทำให้เราอิสระจากทุกข์ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าเวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจาสังขารอนิจจา นะวิญญาณก็อนิจจาอนิจจังอันเดียวกันนะคะอนิจจังอนิจจาก็เป็นคำพูดที่สามารถจะแปลงนะคะ นะแปลงไปแบบไหนก็ได้ มีชื่อหลายอย่างแต่ความหมายเดียวกันนะคะ สังขารอนุสัยกิเลส อาสวะกิเลสบาปอกุศล เจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นายสินทั้งหลายเหล่านี้แหละเรียกว่าอันเดียวกันความหมายเดียวกันคือสิ่งที่เราทำให้เราทุกข์ ทำให้เราไม่มีความสุข ทำให้เรา อดทนไม่ได้อุเบกขาไม่ได้ก็สิ่งเหล่านี้แหละ ใหม่ๆก็ต้องมาฝึกลมก่อนนะคะให้ลมเนี่ยมันมีความเข้มแข็งแข็งแรง นะลมเนี่ยมันแข็งแรงอยู่แล้วแต่ฝึกจิตและสตินะคะเปลี่ยนคำพูดก่อน ฝึกจิตและสติให้เข้มแข็งใหม่ ให้มีความไวนะคะต่อการรับรู้เวทนาและความรู้สึก ให้ไวต่อการไปจับลมหายใจนะคะลมอยู่ตรงไหนให้ไว ให้ตามไปดู เพราะลมนี้แหละเป็นพลังงานปรมาณูหรือพลังงานกลปะนะคะภาษาธรรมที่พระพุทธองค์ใช้คือพลังงานกลปะ มันอยู่ในลมหายใจ พลังงานนี้เล็กละเอียดที่สุดนะเป็นพลังงานความถี่สูงมาก สามารถจะไปตัดภพตัดชาติ ตัดกรรมตัดเวรตัดหนี้ตัดสินในใจของเรานะ ที่เราฝังไว้ในใจนั่นแหละ นะไม่ใช่ว่าไปตัดตัวเลขที่อยู่ในธนาคารนะ ไปตัดการบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกตรงนั้นเองนะคะ อันนี้คือการทำงานของลมหายใจ พระพุทธองค์เป็นสัพพัญญูเป็นผู้รู้นะคะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นะ ปฏิบัติแล้วทดสอบแล้วแก้สมการแล้ว ทดลองแล้วว่าลมหายใจมีประโยชน์สูงสุด ต่อคุณภาพชีวิต ชีวิตที่มีสติกับลมหายใจหรือมีอานาปานสติ เป็นอานาปานสัญญาสัญญากับลมหายใจเสมอๆนี่แหละ เป็นชีวิตที่มีคุณภาพ เป็นชีวิตที่สงบสุข อยู่ที่ไหนก็สงบสุขที่นั่น จะอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบก็สงบ จะอยู่กับคนยังไงก็สงบ คนชั่วคนดีคนวุ่นวายยังไงก็สงบ นะ ผู้ที่พิสูจน์ได้แก้สมการได้ ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงพระสงฆ์สาวก ผู้ที่เป็นหนึ่งนะครับ ผู้ที่ ประกาศธรรมต่อจากพระพุทธเจ้าคือ พระโกณฑัญญะนะคะ อัญญาโกณฑัญญะเป็นพยาน ว่าการปฏิบัติอานาปานสติที่มีลมหายใจที่รู้สึกถึงลมหายใจภายใน เห็นเวทนาและเห็นความรู้สึกเกิดดับเกิดดับตลอดเวลานี่แหละ แล้วก็อุเบกขากับสิ่งเหล่านั้น จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็อุเบกขากับสิ่งเหล่านั้น สูดลมเบาๆกลั้นไว้ แล้วก็ปล่อยปล่อยปล่อยให้สูดลม จะเป่าออกจะดันออกให้สูดลม อย่างนี้แหละ ทำแล้วมันหลุดพ้นจากทุกข์จริงๆนะคะ หลุดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บจริงๆ อันนี้พระพุทธองค์จึงเอามาประกาศธรรม ประกาศเสร็จแล้วประทานให้ลูกๆทั่ว โลกชมพูทวีป โลกของเรานี้เนี่ยที่เราอยู่เนี่ย เรียกว่าชมพูทวีปนะคะ เป็นทวีปที่เล็กที่สุดในบรรดาโลกอีก3ใบนะที่เป็นโลกใบใหญ่ๆร่างกายคนอยู่ก็ใหญ่ แต่ของเรานี่ก็เท่าที่เห็นนี่แหละนะคะ ใหญ่มากก็เป็น พวกไซส์ฝรั่งไปอย่างเงี้ยก็ใหญ่ขึ้นมาบ้าง แต่ถ้าจะให้เป็นผู้ที่ร่างกายสูงใหญ่ที่สุด จัมโบ้คือกุรุอุตรทวีปนะคะ เป็นทวีปที่มีอายุยืนถึง1,000 ปีทีเดียวนะคะ ของเรานี่สูงสุดแค่300 ปีนะคะ ไม่มีใครเกินเลย เป็นพระพุทธองค์นะคะ ได้ไปพบไปเห็นนะคะ ในขณะที่พระพุทธองค์ เจริญนะคะ เจริญอานาปานสติและวิปัสสนา นะตั้งแต่เริ่มเข้านะคะ เข้าสู่ทางธรรมนั่นแหละ เริ่มปฏิบัติสมถะแล้วก็วิปัสสนาจนบรรลุธรรมนั่นแหละ จึงนำมาขยายให้พวกเราได้รู้ได้เห็น ผู้ที่ได้ปฏิบัติตามแล้วบรรลุธรรมแล้วท่านโกณฑัญญะ แล้วก็ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะคะ วัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ บรรลุธรรมตามๆกันไปเลยนะคะเป็นพระอรหันต์ ที่จริงนะไม่เป็นหรอกแต่ว่าเป็นตำแหน่งที่พระพุทธองค์ให้เราประเมินนะคะว่าจิตอย่างนี้เขาเรียกว่าโสดาบันถ้าจิตแบบนี้เรียกว่า สกิทาคามี จิต สะอาดแบบนี้เรียกอนาคามีแล้วก็จิตที่บริสุทธิ์แบบนี้เรียกอรหันต์นั่นแหละแต่ไม่ได้ให้ใครเป็นนะ ไม่มีใครเป็นถ้าผู้ที่บรรลุธรรมแล้วไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติไปนะคะ เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ไม่เป็นอะไรทั้งนั้น นะไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้นนี่แหละ แต่มันก็จะเป็นที่ คนที่ไม่บรรลุธรรมหรือคนที่กิเลสหนาเนี่ยมันจะ อิจฉาริษยาหมั่นไส้นี่แหละนะคะผู้ที่บรรลุแล้วตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาเลยนะคะ ก็มีนะคะคนอิจฉาริษยาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก ตั้งแต่เทวทัตเป็นต้นไปนี่นะผู้หญิงก็นางจินจมาวิกาอย่างเงี้ย นะแล้วก็มีมากมายนะคะที่มาเป็นคู่แข่งกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ก็ไม่สำเร็จ นะธรรมะย่อมชนะอธรรม ความดีย่อมชนะความชั่ว ความชั่วจะมีบริวารมากมายขนาดไหนอย่างพญามารเนี่ย พามารมาโอ้โหเป็นขโยงเลย นะพญามารธิดามารนะคะ มาเทพบุตรมารเทพธิดามาร กิเลสมารขันธมารสังขารมารมัจจุมารอะไรทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นสัตว์เป็นคนเป็นมนุษย์นะพามาเป็นบริวารมารแต่ก็แพ้ความดีแพ้จิตใจที่บริสุทธิ์ นะแพ้อย่างราบคาบเลย นะเปรียบกับที่ว่าแม่ธรณีบีบมวยผม นะ ล้างมารทั้งหลายให้ไหลไปกับน้ำลงทะเลก้นทะเลไปเลยอย่างนั้นแหละเปรียบนะคะเปรียบเป็นอุปมาอุปไมยก็คือจิตใจของพระพุทธองค์ที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วขัดเกลาแล้วไม่มีพิษภัยกับใครจึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ห่างไกลจากกิเลสนี่เอง นะพระพุทธองค์ใครที่เข้าไปหาก็จะได้รับพลังนะคะความเย็นความสงบความเมตตากรุณานะไม่มีที่ว่า จะไม่มีใครที่ไปหาแล้วจะไม่ยิ้มออกมานะคะนี่แหละ แต่ถ้าผู้ที่จิตสกปรกออกมานะคะพระพุทธองค์ก็ใช้ เป็นพลังงานจิตใจที่บริสุทธิ์ถ้าผู้นั้นมีบุญก็สามารถที่จะมีดวงตาเห็นธรรมได้ แต่ผู้ที่เข้าไปหาพระพุทธองค์แม้จะอยู่ใกล้ชิดยังไงแต่ว่าทำบาปอยู่เป็นประจำจิตคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วอยู่เป็นประจำอย่างเทวทัตเนี่ยขนาดเป็นพี่เป็นน้องกันเกิดมานะคะคลานตามกันมาตั้งแต่เด็กๆจนถึงโตจนถึงบวชด้วยกันเนี่ยยังรับพระธรรมไม่ได้เพราะว่าคนชั่วมากมายเหลือเกิน ทำชั่วมากมายทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมนี่แหละ มันก็มีตัวอย่างมาถึงปัจจุบันเลยนะ คนที่อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์แต่ไม่เห็นธรรมะจากครูบาอาจารย์เลยมีแต่ความชั่วพุ่งใส่พุ่งใส่ ครูบาอาจารย์ก็จะได้รับผลกรรมนั้นทำให้สุขภาพไม่ดีป่วยเป็นโรคทั้งโรคจิตและโรคกายนี่นะมันเป็นอย่างนี้คำสอนพระพุทธเจ้าแม่ไม่ได้ว่าเองเลยลูกๆทั้งหลายเพราะว่าพระพุทธองค์สอนกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครจะหนีกรรมพ้นได้แน่นอน กฎหมายยังเลี่ยงได้กฎหมู่ยังหลีกได้ แต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ จะไปขุดหลุมขุดรูอยู่ตรงไหนจะหนีไป จักรวาลที่ไหนกรรมตามไปเพราะว่ากรรมนั้นอยู่ในจิตใจของคนนั้นเอง ทำกรรมดีเสมอไปอยู่จักรวาลไหนก็ได้ดีนั่นแหละ เสวยความสุขสงบนี่แหละ ทำกรรมชั่วยังไงกรรมดำยังไงไปอยู่ที่ไหน มันก็ตามไปนั่นแหละ นะ แบบเดียวกันเลยนะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอทั้งดีทั้งชั่ว ลูกๆทั้งหลายขอให้เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมนะ จะพูดลับหลังพูดต่อหน้าหรือจะพาบริวารพรรคพวก นะทำกรรมใส่ร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกรรมมันบันทึกไว้ในจิตใต้สำนึกของผู้นั้นแล้วนะคะ มันบันทึกกรรมแล้วเริ่มคิดที่จะทำลายเขา เริ่มคิดที่จะปั้นน้ำเป็นตัว นะ ทำ ชั่วทั้งหลายมันก็เริ่มบันทึกกรรมไว้แล้วนี่แหละเพราะว่าคำสอนคือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่หนีไปไหนเลย นะจะเป็นชาติใดเผ่าใดศาสนาใดๆคนผิวดำผิวขาว นะ ทวีปไหนก็แล้วแต่จะสอนศาสนาใดๆก็แล้วแต่จะอยู่ในประเทศใดๆก็แล้วแต่ จะบุญอยู่บนแท่นบัลลังก์อยู่ใน คฤหาสน์ปราสาทสามหลัง นะ ที่ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวก็ยังไม่มีความสงบเพราะว่ากิเลสมันตัวเดียวกัน นะเจ้าชายสิทธัตถะจึงหาวิธีนะคะดับทุกข์ในใจตนเอง ไม่ใช่ทุกข์อยู่บนกองเงินกองทองหรือว่ายศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าคำยกยอปอปั้น นะหรือว่าเป็น ผู้มีหน้ามีตายศใหญ่ยังไงมันก็ดับทุกข์ไม่ได้ พระพุทธองค์เป็นผู้ที่มีสติปัญญานะคะออกบวชออกป่าเลยทั้งที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์มีข้าทาสบริวารมีทรัพย์สินเงินทองมีพ่อแม่ที่ดีแสนดีมีบริวารที่แสนดีไม่มีใครจะทำให้ระคายอกระคายใจ แต่พระพุทธองค์ยังเห็นทุกข์ภายในนะคะคือความโลภความโกรธความหลงของคนข้างเคียงที่ พุ่งมาใส่พระพุทธองค์นั่นแหละ นะ จะเป็นทั้งมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมก็พุ่งมาใส่พระองค์ทุกวันเลยคนข้างเคียงจึงหาทางดับทุกข์ตัวนี้ พระพุทธองค์ก็พิสูจน์สำรวจนะคะแก้สมการด้วยตนเองออกไปนะคะหาโมกขธรรม นะศึกษาด้วยตนเอง นะ จนเข้าสู่วิชาฌาน8เลยนะคะจากครูบาอาจารย์สอน ได้ฌาน8แต่ยังไม่ดับทุกข์ยังมีทุกข์ในใจอยู่เลยมันยังมีความคาใจว่าเอ๊ะ อย่างนั้นอยู่นะยังมอง นะหาความสุขไม่เจอหรือความสงบไม่เจอ จึงตัดสินใจนะคะตัดสินใจเดินสายกลาง เพราะที่ผ่านมาไปฝึกอุกฤษไม่ฉันข้าวไม่ฉันน้ำนะคะอยู่กับป่ากับดงไม่อยู่ในความสุขสบายเลยอดนอน ผ่อนอาหารไม่ฉันข้าวไม่ฉันน้ำเนี่ยทำให้ร่างกายผายผอมแทบจะเอาชีวิตไม่รอด พอจากนั้นเกิดสติปัญญาญาณขึ้นมาว่าโอ้ทางสายนี้มัน สุดโต่งทางลำบากว่างี้นะ เราเห็นแล้วสองทางคือทางสุขสบายตอนที่อยู่ในวังอยู่กับบิดามารดาข้าทาสบริวารอยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์อยู่กับหน้ากับตาก็ยังไม่บรรลุธรรมอันนั้นมันก็เป็น สุขเกินไปอย่างนี้นะมันไม่เห็นธรรม พอเราออกมาป่ามาประพฤติปฏิบัติ นะทุกข์เกินไปอีกแล้วไม่กินไม่นอนทำให้ร่างกายไม่มีกำลังวังชาขันธ์ที่หนึ่งมันไม่รู้เรื่องเราจะมาทรมานมันทำไม มันต้องจัดการที่จิตใจนี่พระองค์เกิดสติปัญญาอยู่ตรงนี้นะ จะต้องจัดการภายในเราแน่ๆเลยร่างกายนี่ทำยังไงเนี่ย ให้มันสุขสบายมันก็ไม่บรรลุธรรมให้มันทุกข์มันก็ไม่บรรลุธรรมอย่างที่เราเห็นมาแล้วพิสูจน์มาแล้วทางสองสายทางสุดโต่ง สุขเกินไปทุกข์เกินไป ต้องมาเดินสายกลางนี่เป็นสติปัญญาญาณของพระพุทธองค์นะ เกิดด้วยตนเองเลยเห็นจึงได้ชื่อว่า ผู้ที่ ตรัสรู้ด้วยตนเองนี่แหละคือรู้ด้วยตนเองว่า ทำสุดโต่งสองทางนี้ไม่บรรลุธรรมต้องอยู่สายกลางสายอริยมรรคมีองค์แปด ต้องมีสัมมาทิฏฐิคือปัญญาต้องเห็นชอบก่อนมีสติปัญญาก่อน จากนั้นก็ต้องสัมมาสังกัปโปความคิดเห็นอะไรก็ต้อง เป็นความคิดเห็นที่ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่มุ่งร้ายใคร แล้วก็ต้องปิดวาจานี่สำคัญนะสัมมาวาจานี่สำคัญเลย ถ้ามัวแต่เปิดวาจาเนี่ยไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้จะไปพูดเพ้อเจ้อเรื่อง สิ่งลึกลับที่เราปฏิบัติแล้วเห็นโน่นเห็นนี่อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ก็เป็นวจีกรรมอยู่ดีนะเพ้อเจ้อบางคนในปฏิบัติแล้วเห็นลูกแก้วเห็น พระพุทธเจ้าเห็นโน่นเห็นนี่เห็นเทพเทวดาเห็นบัลลังก์อันนี้ก็เป็น ไม่เป็น สัมมาวาจาแล้วนะคะเป็น วจีกรรมไปแล้วเพ้อเจ้อบางคนก็โกหกอย่างนี้นะโอ้ไปเห็นโน่นเห็นนี่โกหกไม่เห็นก็ว่าเห็นอย่างเงี้ยนะ เห็นก็ว่าไม่เห็นอย่างเงี้ยนะนี่เขาเรียกว่าโกหก ส่อเสียดเนี่ยนะคำหยาบอย่างเงี้ยนะ วจีกรรมสี่อย่างนี้อันตรายมากพระพุทธองค์จะให้มีสัมมาวาจา ให้ปิดวาจาเลยดีที่สุด ไม่จำเป็นอย่าพูดถ้าไม่รู้อย่าพูด ถ้าเกิดอารมณ์ขนาดนั้นกำลังโกรธอยู่อย่าพูดกำลังหงุดหงิดเศร้าสร้อยเหงาหงอยผิดหวัง อย่าพูด กำลังน้อยใจอย่าพูดกำลังโกรธอย่าพูดมันจะออกมาทางปากกิเลสจะไหลออกมาปากเหมือน คูดเหมือนมูดพระพุทธองค์ ตรัสไว้เลยนะคะเหมือนคูดเหมือนมูดนะคะ อมคูดอมมูดไว้เนี่ยพูดออกมาก็เหม็นออกมาพูดออกมาก็เหม็นเนี่ยอย่างที่พวกเราทำอยู่ในหลงทางกันทุกวันเนี่ย มาใส่ร้ายป้ายสีครูบาอาจารย์มาใส่ร้ายป้ายสีผู้ที่เคยพาปฏิบัติผู้ที่เคยพาอยู่พากินพาเข้าคอร์สอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้นะ เพราะว่าเราหลงทางเรายังโง่อยู่นะคะยังหลงอยู่ นะยังหลงคำเยินยอยังหลงกินหลงนอนหลง อะไรก็ไม่รู้ละมันคือโง่อยู่นั่นแหละยังมองไม่เห็น พอให้ปิดวาจาแล้วเนี่ยมันจะ ไม่เสียเลยนะถ้าปิดวาจาเนี่ยนะเปรียบแล้วก็ปฏิบัติภายในเลยเห็นลมหายใจเห็นเวทนาเห็นความรู้สึก นะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตมีความสำรวมกายวาจาใจสัมมากัมมันโต ไม่ไปจับจ้วงล่วงเกินด้วยมโนกรรมสามวจีกรรมสี่กายกรรมสามเป็นสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวเนี่ยนักบวชก็คือบิณฑบาตนะเลี้ยงชีพ นะถ้านักบวชคนไหนไม่กินข้าวบิณฑบาตอันนี้ก็ไม่ใช่แล้วมิจฉาทิฏฐิ มันมีนะคะนักบวชบางรูปบางนาม ไม่กินข้าวบิณฑบาตมีของอันนี้ก็คือมิจฉาทิฏฐิยังโง่อยู่นะคะ นี่แหละ ต้องบิณฑบาตเลี้ยงตัวเองนะคะมีข้าวได้ข้าวก็กินข้าวนั่นแหละ ได้น้ำพริกก็กินน้ำพริกได้เกลือก็กินเกลือนี่แหละไม่ใช่ไปทำอาหารที่มันหรูหราอะไรที่ เป็นเนื้อสัตว์เป็นอะไรที่ทำให้เป็นภาระคนที่อยู่ด้วยก็เป็นภาระส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะคะนักบวชที่เป็นพระเป็นอะไร มันไม่มีสัมมากัมมันสัมมาอาชีโวนี่เอง นะสัมมาวายาโมในความเพียรชอบบางรูปบางนามนี่ไม่เห็นนั่งสมาธิเลยไม่เห็นเดินจงกรมเลยนะคะสมัยนี้ นะ สมัยนี้เล่นแต่โซเชียลคือเคลียร์ นะเคลียร์หาเรื่องหาราวดูโน่นดูนี่ดูข่าวนะไม่ได้ว่า ไม่ได้ใช้โซเชียลในการสอนธรรมะนะ อย่างแม่เนี่ยใช้โซเชียลนะคะโทรศัพท์เนี่ยเอามาถ่ายคลิปพูดธรรมะออกอากาศให้ลูกๆได้ดูได้รู้ได้เห็นได้ฝึกหัดขัดเกลานี่มีประโยชน์แน่นอน จากนั้นแม่ก็ พอทำเสร็จแล้วแม่ก็อัปโหลดอย่างเงี้ยนะคะวันละกี่ครั้งก็แล้วแต่ แล้วก็คอมเมนต์นะคะลูกคอมเมนต์มาแม่ต้องตอบคำถามให้ลูกๆได้กระจ่าง หลายรูปหลายนามได้คำตอบมาจากคอมเมนต์นี่แหละนะคะจากการปฏิบัติกับแม่นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ นะเขาเรียกว่าเป็น สัมมาทิฏฐินะเริ่มตั้งแต่ปัญญาเห็นชอบนะคะจากนั้นก็ต้องอยู่ในสำรวมกายวาจาใจนะสัมมาอาชีพนักบวชก็ต้องบิณฑบาตไม่ใช่มีครัวอึกกระทึกครึกโครมอยู่ในครัวแล้วก็ มี อยู่ในนั้นหมดเลยนะคะรวมอยู่นั้นตะลุมบอลกันหมดเลยนะคะวจีกรรมเต็มนั่นเลยทุกที่นะแม่ไปเห็นละส่วนใหญ่กิเลสจะอยู่ที่ครัว ผู้หญิงจะพูดมากคนนี้ว่าคำหนึ่งคนนั้นเติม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  ต่อกันไปเลยนะคะเรื่องความชั่วเนี่ยขยันต่อกันดีนักมันทำให้พวกเราไม่บรรลุธรรมนะคะยังโง่อยู่นะคะนี่แหละ แม่พูดถึงกิเลสทุกที่เลยนะคะทั่วโลกานี่แหละกิเลสตัวเดียวกันความโลภความโกรธความหลง ไม่ว่าเจาะจงไม่ได้ใส่ชื่อใครอย่าไม่คิดว่าเราว่าให้อย่างนั้นอย่างนี้ บางคนนี่จิตใจสกปรกมากพอเราพูดกิเลสออกอากาศว่ามันเป็นความโลภนะอันนี้เป็นความโกรธปฏิฆะขัดเคืองอันนี้เป็นความหลงนะต้องอยู่กับลมหายใจอย่างนี้หาว่าเราว่าให้โกรธเรา มาใส่ร้ายป้ายสีเราเองมันก็มีอยู่นะคะนี่แหละ เพราะว่ามันยังโง่อยู่นะคะยังหลงงมงายยังไม่มีปัญญาสายตายัง ดวงตายังไม่เกิดนะคะดวงตายังไม่เห็นธรรมนี่แหละ สัมมาวายาโมความเพียรชอบนะคะเพียรละกิเลสนะที่ยังไม่เกิดเนี่ยป้องกันไว้ละไว้ไม่อย่าไม่เอามานะคะความโลภอิจฉาริษยามองโลกในแง่ร้ายนี่ต้องป้องกันไว้ด้วยการเจริญอานาปานสติและรักษาศีล นะคะเพียรนะคะป้องกันไม่ให้กิเลส เกิดขึ้นแล้วก็เพียร ชำระกิเลสที่มันมีอยู่ในใจอย่างเช่นความอิจฉาริษยาความโง่งงหลงงมงายด้วยการเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาแล้วมันจะหมดไปหมดไปหมดไปก็คือ เวทนาเนี่ยมันดับไปนี่แหละสัญญาดับไปนะพอเวทนาดับไปนี่นะสัญญาดับไปเนี่ย ความโลภความโกรธความหลงของเรามันจะหมดไปนะอันนี้แม่พิสูจน์ด้วยตนเองเลยนะคะแต่คนไม่ปฏิบัติเนี่ยมันจะเพ่งโทษคนอื่นมันเลยไม่ดับ เลยป่วยนะคะมันจะป่วยอยู่ตลอดเวลาเลยป่วยโรคนั้นจบแล้วโรคนี้โรคนั้นหลายๆโรครวมๆกันอยู่ นะกลายเป็นคนที่อมโรคนะคะโรคกายโรคจิตเป็นโรคจิตหงุดหงิด จิตงุนง่านจิตอิจฉาริษยาจิตเพ่งโทษคนอื่นไปโทษคนอื่นหมดเลย นะคะ นี่แหละเขาเรียกว่า มันสัมมา วายาโมคือความเพียรแล้วก็เพียรสร้างกุศลขึ้นมาคือเพียรทาน อภัยทาน อามิสทานแบ่งใจให้คนอื่นบ้างไม่ใช่ว่ากักตุนไว้หมดเลย นะ ทั้งพระทั้งชีทุกที่บางรูปบางนามนะสะสมของครอบครองวัด นี่นะอันนี้ไม่มีการทานละไม่มีอามิสทานละเก็บอย่างเดียว ไม่ให้คนอื่นได้ใช้เนมก็มีนะคะนี่แหละแม่ไม่ได้ว่าให้ใครแต่ว่ากิเลสมันเป็นอย่างนี้ สะสมของครอบครองวัดครอบครองสำนักนะคะครอบครองบุคคลเป็นอย่างนี้จริงๆ คือกิเลสไม่ทันกิเลสนะความเศร้าหมองมันปรากฏในนั้นนะคะ ทีนี้ก็เพียรรักษาถ้าเรา สร้างกุศลขึ้นมาคือทานอภัยทานธรรมทาน ชีวิตเป็นทานคือการปฏิบัติอุกฤษนี่แหละการปฏิบัติข้ามเวทนาเข้าคอร์สนี่เขาเรียกชีวิตเป็นทานเลยนะ ให้ชีวิตเป็นทานเลยยอมเจ็บยอมปวดนั่งดูมันนั่งจ้องนั่งเพ่งมันเนี่ยกิเลสมันหมดไปก็ อิสระแล้วนะ นี่แหละเขาเรียกว่า ยอมรักษานะความดีไว้ความดีที่เกิดแล้ว คือความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันเกิดแล้วหิริโอตตัปปะเกิดแล้วรักษาตัวนี้ไว้ รักษายังไงก็ด้วยการหมั่นทานหมั่นรักษาศีลเจริญภาวนาอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นนะคะเพียงเรามาเจริญนั้นลมหายใจนี่นะ การอภัยทานจะเกิดขึ้นนะคะอภัยทานชีวิตเป็นทานก็จะเกิดขึ้น นะ มันอย่างนี้นะแค่อยู่กับลมปิดวาจาสนิก็ไม่ไปสร้างกรรมให้ใครแล้วเห็นไหมวจีกรรมก็ไม่มีแล้วไม่ไปจับจ้วงล่วงเกินครูบาอาจารย์หรือผู้ที่พาเราปฏิบัติแล้วนี่แหละก็ไม่สร้างกรรมเพิ่มก็จะทำให้เราอิสระจากทุกข์นะ นี่แหละ นะสัมมาวายาโมสัมมา สติสัมมาสมาธิสำคัญที่สุดเลย8สาย สัมมาสติก็คือให้มีสติกับตัวเองนี่นะอยู่ในกายอยู่ในเวทนาอยู่ในจิตอยู่ในธรรมของเรานี่แหละ สติและจิตอยู่ในรูปและนามอยู่ในกายและจิตอยู่ในขันธ์ห้านี่ พอเป็นสัมมาสติแล้วสัมมาสมาธิมันจะตามมาเลยจะมีความตั้งมั่นเข้มข้นแน่วแน่มีอิทธิบาทสี่เกิดขึ้น อดทนนะปฏิบัติไปทุกข์ก็อดทนปฏิบัติไปสุขก็อดทนปฏิบัติไปอยู่ภายในสูดลม เบาๆกลั้นลมไว้ปล่อยลมอยู่เสมอๆ บรรลุธรรมแน่นอนนะคะพระพุทธองค์ท่านก็พิสูจน์แล้วสาวกทั้งหลายก็พิสูจน์แล้ว แต่เราไม่ลงมือปฏิบัติมัวแต่ส่งจิตออกมัวแต่เพ่งโทษคนอื่นมันจึงไม่บรรลุธรรมมันจึงโง่อยู่นี่แหละ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ อยากได้กรรมดีก็ต้องทำนะคะต้องทำกรรมดีคือหมั่นทานอภัยทานชีวิตเป็นทานคือปฏิบัติข้ามเวทนาตนเองนี่แหละ นะคะอภัยทานชีวิตเป็นทาน รักษาศีล ศีลนี้จะป้องกันเราเลยนะคะ โหดร้ายมือไวใจเร็วพูดปดหมดสตินี้ไม่มีละ ถ้าเราปฏิบัตินะ อานาปานสติและวิปัสสนา สมาธิเราก็จะตั้งมั่นแน่วแน่ ถ้าอยู่กับลมนะ สมาธิเกิดทันทีเลย วิปัสสนาก็จะชำระจิตชำระกิเลสชำระบาปกรรมทั้งหลายให้หมดไปนี่เอง บรรลุธรรมแน่นอนค่ะลูก ถ้าอยู่กับอานาปานสติและวิปัสสนาค่ะ ขอให้ลูกทุกรูปทุกนามจงสำเร็จจงบรรลุธรรมนะคะ จงเป็นคนดีนะคะ ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ